สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องสุขุทุกคน
มันไหลเรื่อย
กลับมาพอกันคือเก่า ปลาหยังนะ
มาเลยวะ
สอง
ฮะ
ปลาหยังเนียว โอ้ ลงตึกแห่อีกเลย นี่ เล่นหน้าหนูที่นี่เอ้ย
โอ้ปลานี่มันไข่เลยพี่
ไข่ปล่อยเนาะปล่อย
เออตัวนี้น้อย
ปลาตะเพียน
เปลี่ยน
มันมัน
ขามันอันนั้นน่ะ
มานี่เนียว
พ่อ
เอาเอาเอาแหกเลยแหกแหล่เอาบ่แม่นเสียมันน่ะ กระดูกกระดิ่งมันก็วาง
ดูมันก็ต้มแล้ว
พ่อแม่มันสิล้มน้องแม่ก็สิตกน้ำ
โอ้ย
อืม
ตกแล้ว
ตึกสองสามบาท มีแต่ปลาจีนล้วนๆ จักโตแล้วนี่นะหลายแล้ว
โอ้ยหมดเลย ช่างเห็ดก็ช่วย
น้ำลังเลยปลาน่ะ
มึงในปานอย่าง
ในตีนเจ้าวะ
โคตรมื่น
โอ้ยังอยู่อยู่วะ
โอ้
ปลาขาวมันเนาะแต่ปลาขาวมันมันปลูกได้นะ
จักขมันกับปลาจีน
ปลาขาวมันคือว่าถุงปล่อยไปได้หลายถุง
ที่มีอยู่ตัวใหญ่เนาะ
ทูนนะ
ไหนมันได้ปลาดุกอ่ะ
โอ้ยมันหมดเลยสุดดอก
เอาปลาดุกนะ
พูนต่อผู้ว่างผู้
พูดปลาดุกวางวางคอยวานลงนะแค่แค่ พังมาสองสามวานเนี่ยปลาดุกงมคอนเลยงมโลกอย่างไร
ได้ยังขนาดเขาได้ขนม
งมคอนแล้วก็งมอะไร
เอาขนมไหมเอาขนมมาเท่าเด้อ
มันบ่ได้
ไหนบางคนไปนิ้ว บุลงบุลง
นั่นบอกมึงนี่ลงโพสต์นครไปเนาะ
ว่างผู้
เออจะเอาปลาดุกไปออมใส่พักอะไรนะ
เอา ประมาณสามโล <laughs> เจ้าว่าจักโล
เออได้ไปจากสาม
ก็ได้แล้ว
ได้แต่มันนักครัวมันปลาจีน
มันยังทีนี่เอ้ย
ไหน
ปลาขาวมัน
นี่
ตึกขึ้นมาได้แล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ฮะ
สวัสดีพี่น้อง ปลาตกปลายังอ่ะตึกปลา
ไดมอนด์ไดมอนด์
ตึกปลายังถ่าท่านไดมอนตึกปลายัง
ปลาตอง ใช้ปลาตองฮัน
ปลา
ปลาจีน
ปอ
ปลาลุงเลย
สบายดี
โอ้ยมาโอ้ยมาโอ้ยมา
นี่เฮาสิ
โอ้ยมาพี่
นี่เฮา
สบายดีปลาลุงพี่พี่
สบายดีไหมสบายดี
เบิ่งเบิ่งแต่ปลา
เออพุ่นมาวันมิแต่
ใช่ไหม
พุ่นได้ปลาโตปลาปลาใหญ่
เอานี่ปล่อย ลิงเอาไปปล่อย
ปล่อยเด้อปลาตัวนี้
ไปปล่อย
มัน
เอ
เอ้าไปไหน
เขามาสล่างคือเก่าแล้วฮะวะ
ไปไหน
ปลาใหญ่ปลาเห็นปลาใหญ่
เดียว
นั่นน่ะเอาวางนะ
มาตึกปลาน้องบ่าวแมนบ่ เออหลานมาตึกปลาน้องบ่าวแมน
พี่พี่สบายดีพี่สบายดี
นะพี่
เออตึกปลาเด้อพี่น้อง
เอาดูฮะ
บ่เป็นนี่
ตึกปลาเด้อค่ะ
ปลาเด้อค่ะ ปลาน้องบ่าวแมนค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตึกปลาน้องเด้อพี่น้องค่ะ
เดี๋ยว ไอ้ปลดนี่ก่อน
โอ้ทั้งผู้ทั้งพร้อมตึกยีแจผู้ ถือกี่แล้วเพิ่นวะ ไปเบิ่งไปเอามาสิผู้แตกไฟแตกจำยาบ
ปลาสุภาพใจกุ้งกุ้ง
ไปแต่กันนะ
เอาเลยเลย
ว่าผู้บางกลางๆพุ่นเฮาว่ะ บ่ถึงอีแหละ
บาทเนี่ย
ได้อยู่ตัวเดียว
เอาไปนะแม่ไป
ช้างเลย
ปูปูปูเด้ปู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 
โอ้
โธ่
ดินตับตาม
เอาไปนะแม่ให้พ่อใส่นี่นะ
ไปถือมาไปถือโลดถือมาโลดตัวเดียวหนึ่ง
ตัวหนึ่งปลายังปลา
โอ้
เออมีแต่ปลาจีนเนาะปล่อยจะลงสิเลย
จัก
คือกินหลายตัวเลยปลาจีน
ไปสิ
โบแล้วบ่ถึงมัน นะสโลว์ตัวเก่านี่ครับว่ะยับยับไปอีกวางนะ ยับไปอีกวางท่านน่ะ
มอด
ยอมเดินยันผู้ผู้ผู้เบิ่งนะบ่าวตึกแห่ผู้นะเฮ้ยโอ้ยนั่ง มอด
อ๋อตก โอ้
มันดี
ปลาดองบ่แม่นพี่น้อง
ดิรู้ตั้งแต่อย่าง
ปลา เบิ่งในกองกอยคือปลาพี่น้อง
คอยถือปลาโห พี่น้อยพี่น้อยพี่น้อยถือปลา
ปลาจะเต้นเข้าปากเข้านิ้วเลย
ใครหรือว่าอ๋อ
บ้าดิ
คุณเนาะ
เต้นปากเปล่านิ้วแล้วท่าน เออปลาจีนนี่มันโดดเนาะ
โอ้ย ชุดตัวใหญ่แล้ว
ว่าแล้วสโลว์ตัวนี้นะ
ใครจะไป
ตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่แล้ว
โตเร็วบอกมันลุก
มันเลิกได้ลิง นี่ ฮะ มันเลิกได้
ซูนแต่ผู้ว่าสิขึ้นมาได้หรือบ่ โอ้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งปลาโดดเบิ่งปลาโดด
รู้แล้วปะจ๊ะ
โอ้ยไม่รู้ นี่เด้ลิง
ปลาจีนอีกเลย
เออ
ปลาจีน
เดี๋ยว
ปลายังปลาตองน้ำปลาตอง
นี่โป๊ะไม่รู้มือจ้ะ
ฮะ
ผมป้าป้านี่พอผมที่ไหมแม่
เออ
มันโดดเข่านะคือเก่าอีกเลย
ไหน
นั่นน่ะยับไปวางพูดวางเรื่องๆนั่นเท่าว่า
วางพวก
เออแค่พังพูน
บ้านบ้านไหลลงนิ้ว
ปลายังนะ
ปล่อยแล้วก็ตัวน้อย
วางเรื่องๆพูนเท่าว่า
กูคือไหลลงแบบนิ้วใหญ่แล้วนิ้วนิ้วคือไหลลงนิ้วนิ้วนี่ตัวนี้เนาะคือไหลลงเอง นิ้วนิ้ว
สองน้องพูนเนาะ
บางนิ้วท้องน้อง
พูนวางสีเหลืองๆพูน และแค่พังพู โอ้ย
น้ำเลิกดิ โอ้ควันคุบรถตัวเอ้ย
ออกแล้ว คนกลุ่มอยู่นอกแฮะโอ้โห โดดความหัวพี่น้องเลย อ้ายลูกป้า
เฮ้ลูกเบา
เพิ่นลงมาแต่เวียง ลงมาตึกแห่โอ้โอ้
โอ้ยมันไปคุณเบิดเลยดิ
น่ะอันเบาะนี่
เอ้ยมา ยืนบ่ถึงบ่ได้หม่องมันเว้ย
มันเบา
ปลาดุกก็มีได้อุ้มไปทิพย์ผู้ใด
ฮะ
ปลาดุกก็มีหลายได้
วะ
ทิพย์ปลายผมปลาดุก
ใช่บอลโก้นมันเลยใช่ไหม
โกนคอนพี่
ตึกคอนเอาปลาดุก
กันงมจังได้ปลาดุกบ่งมบ่ได้กินน้ำมันดอก
โอ้ยคุณมาที่ได้นวลจันทร์ตัวสำคัญนี่เบิ้ล
มันบ่มีดอก
มัน มันกูขี่คอนวด
จับ
แอบเราไปจับ
ให้แม่ ฮะ
โอ้ย
ลุงกี้มาจ
ขึ้นนาที
อย่ามันนะมันหอดไปไปเบิ่ง
เฮ้คอนว่าบักนิ้วนี่
เว้ยเนี่ย
มันกายค้อนยับยับมาผีบ่จัก
มีค้อนบางเนี่ย
นี่แหละมันบักที่บักนิ้วมันลงโพสต์ตัวหันเฮ็ดของ
โอ้ยห้าคนนี้ห้าคนนี้ บอยเรื่องมึงอ่ะ
บ่ถึงมองมันบ่
อยู่พุ่น
ำแม่จะพูดไม่รู้ไหม
พี่พี่ค่ะพี่พี่
ทั้งหลังนี่วางนี่
มุมนี่ ค้อนนั่น
มีเชียงบักอันนี้
โกน
ขึ้นมาได้
แป้นนะนี่คือน้ำ
ปฏิจีนอีกแล้ว
จีนบ่ เอามา
มาเนี่ยขอจบคลิปเป็นเลยเลยพี่น้องพบกันคลิปหน้า สบายดี
เจ้าแม่